ครับมีคนถามกันมาเยอะมากเลย ผมไม่รู้จะพูดยังไงจะตอบไหมวันนี้ได้โอกาสดี รอยสักของอาจารย์เนี่ยอาจารย์สักมาที่ไหนสำนักอะไรครับอาจารย์เฉลยได้ไหมครับอาจารย์วันนี้
เออจริงๆผมสักมาจากทางสำโรงอาจารย์พยุงสุขคำ
อาจารย์พยุงสุขคำคือใครครับอาจารย์
ก็คือเป็นร่างทรงของปู่ศรีอรุกเทวา
ทำไมผมเห็นคนมาเม้นอะไรสายสาลีขงสาลีโขผมงงมากอาจารย์
คือจริงๆเนี่ยวิชามันถูกแตกแขนงออกไป
ครับอาจารย์เป็นยังไงครับ
ดังนั้นใครอยู่ตรงไหนก็ไปทำตรงนั้น
ครับ
นั้นสำโรงเขาได้มาเขาก็ทำที่หมู่บ้านทิพวรรณ
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์ห้อยแกปสี่ก็ลูกศิษย์น้อยหน่อย
อือฮึ
อ่าอาจารย์สมภพ เขาจะเน้นเกี่ยวเรื่องลายมือ
ครับ
อันนั้นพวกนายทหารอะไรต่างๆเขาก็ไปขึ้นตรงนั้น
ครับอาจารย์
แต่ว่าถ้าระดับล่างลงมาเนี่ยก็ สำโรงเพราะคนเยอะ
ครับ อ่าฮะ
อ่ามีทั้งโรงงานมีทั้งอะไรที่โด่งดังมาก็คือรุ่นผม
ครับอาจารย์
เพราะสมัยนั้นไอ้พวกเป็นนักเรียนไปสักกัน
ครับ
เนี่ยมันก็เลยไปกันตั้งแต่ตีสี่ตีห้าแล้วก็แจกเหรียญสามทับได้มาก็เอาไปขายต่อ
ครับอาจารย์
นี่คือที่มาที่ไป นี่สักได้มาตอนนั้นประมาณสามแถวยังไม่เต็มตัว
ครับอาจารย์
อาจารย์พยุงเสียตอนปีสองหก ตายแล้วแล้วกูยังไม่เต็มตัวแล้ว
อาจารย์ครับอาจารย์พยุงนี่เป็นลูกศิษย์ของใครฮะแล้วใครสักให้อาจารย์พยุง
ก็หลวงพ่อสนิทไง
หลวงพ่อสนิทอยู่วัดไหนคือใครครับอาจารย์
วัดดาวเรืองเป็นลูกของปู่ไพ่หลวงปู่ไพ่เป็นเพื่อนกับหลวงพ่อจำปา
จำปาไหนฮะ
จำปานาลโทนี่คือต้นสาย
อ๋อ ครับผม
เพราะหลวงพ่อจำปาท่านไปเรียนกับหลวงปู่สุขมา
ปู่สุขมะขามเท่า
อ่าทีนี้การเรียนเนี่ยมันมีวิชาที่ให้เรียนเนี่ยชอบแบบไหนอ่ะ
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
ถ้าชอบมนต์ก็ใช้มนต์
ครับ
นั้นมนต์จริงๆมันก็อยู่ในมนต์ของพระเนี่ยแหละที่สวด
อืมครับผม
อ่า นั้นถ้าชอบยัน
ครับ
อ่าก็เรียนยัน
ครับอาจารย์
นั้นยันเขียนมาเนี่ยถ้าไม่เหนียวก็ล้อมเข้าไป
ครับอาจารย์
นั้นยังไม่เหนียวก็ล้อมเข้าไปอีกอุทังอัตโทอุอัปปัดปิดสมติคาลังล้อมไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เหนียว
ครับอาจารย์
แต่ถ้าน้าตัวเดียวเนี่ยเขาเรียกน้าร้อยแปดเทวดา
ครับ
น้าร้อยแปดเทวดาลงตัวเดียวต้อง ใช้สูตรให้ครบ
ครับอาจารย์
ใช่ไหมลงสูตรครบนี่เหนียวปึ๊กเลยตัวเดียวอ่ะตัวเดียวต้องเอาอยู่
โอ้โห
เนี่ยมันก็เลยมีข้อแตกต่างระหว่างหน้ากับยัน
ครับ
เนี่ยคือความแตกต่าง